ลินตกแต่งเตรียมฟามอีสเตอร์เดย์เปิดพุ่งแฮปปี้อีสเตอร์เดยนะคะเพื่อนๆที่รัก่าทุกคูทุกทคนสวัสดีนองฮันนออิสเดอร์เดย์อิสเดอร์เดยจ้าหนังนลินทำสีไข่นะคะทำสีไข่ในอีสเตอร์เค่ะ Tì khai nong, nảy ninh chì sẵn sàng. Tìm chìm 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 my chìm nice chìm dear dear. Oh chìm purple. chìm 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 อ t สเต e ร์เบสชิดของนารินนารินยูนี่นารินสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะนารินหาใครต่เศร้าเลยโอ้โอ้ไม่กัดบิ๊กอก Did do you see my dear? Golden egg! Oh my goodness, you found golden egg! สเตเดย์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเด็กเด็กก็จะประมาณเนี้ยค่ะันติงเอกได้ของเล่นอ้ดอกกตา้ามาเล่นฮันติงเอกเดี๋ยวต่อแล้วค่ะซีไข่ในลิน้นเรยียบร้อยเหลือยลูกเดียวค่ะ,คะเดี๋ยวเราจะพากันไปบ้านแม่ย่านะคะวันนี้ไปกินอาหารเย็นอ่า อีสเตอร์เดย์อยู่บ้านแม่ยาค่ะวันจ yeah, uh, like like ิติงแดดดีเอปเปิลข้เลยยายนะเตรียมตัวไปบ้านแม่ยากันนะคะเพื่ nice. like อนๆค่ะอาม้ามาค่ะเตรียมพร้อมค่ะแม่บ้านจะเตรียมของเตรียมเอาของไปบ้านแมายา่ย่านะคะวันนี้แม่ยาจัดจัดปาร์ตี้อยู่บ้านเพิ่นค่ะ ลูกหลาน,นไปแม่้ันก่อจะมาเตรียมเอาของค่ะแม่ยาบอกว่าเอาไวไปด้วยนะแม่้ันก่อจะมาเปิดตู้เย็นนิดน้อยนี่ค่ะเอาไวยห้อนี้ไปนะคะไวแล้วก็เครื่องดื่มให้น้องนัทรินและก่อนนี้ด้วยค่ะอ่ะป้าค่ะตู้แช่ไวของแม่้าน เจอกันที่บ้านไม่ยากเลยเนาะเพื่อนๆที่รักทุกขู่ทุกคนวายแดงนะคะเพื่อนๆคะ่ะแม่บ้านชอบวายแดงวายขาวเป็นบางครั้งค่ะ mm hmm. เจอกันที่บ้านไม่ยากนะคะเพื่อนๆคะ่ะลูกสาวคนโตก็จะไปเจอกันที่บ้านไม่ยากเลดีได okay. ้ดิอย่าพี่ให้ได้ คุณพร้อมแล้วนะคะ,ะไปกันเลยค่ะเจอกันบ้านไม่ยากจ้ะนลินก็พร้อมแล้วค่ะแล้วพร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะน้องหมาก,ก,กุกกี้ก็ขึ้นรถแล้วค่ะส่วนน้องนลินอยู่ใต้พานุ่นค่ะโอเคไปกันเลยค่ะ Waterfall. y e a h waterfall coming. เรามาถึงบ้านแม่ยาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะดับคอโดบ้านแม่ยาขึ้นแล้วค่ะกูเกย์กูเกย์กูเกย์โอเคอย่าวิ่งอย่าวินด์วินด์ รั <Jesus. S 2> งบ้านนะคะนี่เป็นห้องสันลุมของแม่ย่า้องสันลุมก็จะเดียวเห็นวิวทะเลสาบป,ประมาณเนี้ยนี่สันลุมห้องครัวอยู่ทางไหนแล้วน,นะคะเพื่อนๆ ูกีนนม้มาบ้านแม่ย่าวันมาบ้านแม่ย่าค่ะวันนี้น้องมากูกี้กี้แจแล้แบบนี้เขาพากันออกไปเล่นเกมนอกบ้าน กุกเกี้อยากออกไปแล้วใช่ไหมกุกเกี่วยู่แล้วใช่ไหม ป้าพี่สาวสกอตลูกสาวคึ้นโตของแม่ยนะคะลูกสาวคึ้นโตของแม่ยา Yeah, yeah. okay. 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 lông lén nói nào cả nó lùm đen mà มันแห่งขอบคัวค่ะวันนี้มันแห่งขอบคัวค่ะวันนี้

Okay, cookie. You don't have a seat here, sorry. Cookie! No, Roof Sunday had chocolate-covered peanuts. Look at that ice That's cream. That's black cherry. Yeah, but the cookie dough... It's like cherry ice cream. cream like with like cherry and Cherry cream. chunks in it. Uh, Chips. You might like that. No, now I make my first time. Going to the same spot. Time. That used to be the official... Come down. Please feel free to stop Oh, yeah. Now yeah. they're making it looser the rules now, kept the old rules so that, that's the line in sand you keep creeping then so กินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก็ตามด้วยดีเซอร์ตค่ะสำหรับวันนี้อีสเตอร์เดย์ก็แค่นี้ก่อนนะคะตะวันตกดินพอดีหลังบ้านไม่ย่มีทะเลสาบตะวันตกดินสวยงามเลยนะคะเป็นบางวันค่ะ บายบายเจอกันิึ้นาค่ะแม่ยาซื้อดองไม้มาให้เลือกเอาในวันอีสเตอร์ค่ะให้เลือกเอาว่าจะเอากระถางไหนแม่วันเอากระถางสีม่วงเนี่ยค่ะไปแล้ว สีสวยวันวันทีวันไปเดียวกโปรระโปรวันนเลือสีมว่วงนะคะสีมว่วง